โอเคครับผมก่อนเข้าไปดูในเกมเนี่ยผมมาแนะนำวิธีการเล่น rune item พลังแฝงของคิลกรอทกันก่อนนะครับคิลกรอทสายนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะอึดเวลาได้ป้อมนะครับเพราะผมเอา Tower Blessing มา Tower Blessing เนี่ยข้อดีหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับมันคือการที่ เราโดนสถานะน้อยลงนะครับแล้วก็ได้รับ damage จากอีกฝั่งน้อยลงเวลาเราอยู่ในป้อมนะครับมันเอาไป combo กับ Devil Awakening ได้ครับ Devil Awakening เนี่ยพอเปิด ulti ปุ๊บเราได้รับ damage น้อยลงลด cooldown นะครับ Devil Awakening บวกเอ่อไดป้อมนะครับบวก Tower Blessing แล้วก็บวกกับคิลกอดที่มี skill สองในการโจมตี skill สองคิลกอดเนี่ยเวลาตีเนี่ยโดนคนก็ดูดเลือดโดนป้อมก็ดูดเลือดนะครับย้ำนะครับโดนป้อมก็ดูดเลือดนะครับ rune เนี่ยจะเป็น rune Rampage นะครับเน้นตบให้ให้ตายเร็วๆนะครับเพราะว่าเราใส่ดาบคีเอา Rampage มาเวลาตบมันจะได้โดนคีแรงๆตีแรงๆแล้วจะได้ตายเร็วๆนะครับประมาณนี้ครับสายคิลกอดนี้เนาะก็จะเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับ item ก็เซตตามนี้เลยหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เลยครับชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกอาจจะเปลี่ยนแปลงได้สมมุติเราเล่นๆไปเรารู้สึกว่าเราไม่ตายแน่นอนนะครับก็ออกเป็นของเพิ่มความถึกแบบ Medallion of Troy ก็ได้ชิ้นที่หกนะครับแต่ชิ้นที่ห้าก็เฮียวงะเอทก็ดูเหมาะกับคิลกอดที่สุดแล้วแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับการแนะนำวิธีการเล่นนะครับ rune item พลังแฝงของคิลกอดนะครับถ้าใครอยากรู้วิธีการเดินเกมเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในเกมได้เลยครับผมก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นคิลกอดนะครับซึ่งฮีโร่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเก่งกับพวกฮีโร่ที่ ซี ซี เยอะๆนะครับ ซี ซี เยอะๆแล้วเช่นตัวอะไรบ้างนะครับก็พวกเตียวเซียนนะครับพวกเตียวเซียนพวกแวนพวกอะไรแบบเนี้ยนะครับคิลกอดมันจะเก่งมากเพราะว่ามันมี ulti เป็นเขาเรียกว่าต้านสถานะทั้งหมดนะครับก็คือไม่โดน slow ไม่โดน stun ไม่โดนใบไม่โดนอะไรเลยนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของมันเนี่ยคือมันแพ้อารัมกับอเลเตอร์ครับอารัมกับอเลเตอร์เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจับได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ulti มูลา skill อะไรก็ตามที่กัน ซี ซี ทุกอย่างเนี่ยโดนอารัมกับอเลเตอร์จับได้หมดนะครับเพราะงั้นเนี่ยคิลกอดก็ไม่เหมาะที่จะเอาไปเจอพวกฮีโร่แบบนั้นนะครับคิลกอดจริงๆหลายคนเอาไปยืนในส่วนของ offlane นะครับแต่ว่าวันนี้เอามาป่าซึ่งผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ป่าได้แต่ว่าต้องหยิบมาในกรณีพวกเนี้ยนะครับแบบฮีโร่อีกทีมไม่ค่อยแข็งมากนะครับก็หยิบมาเล่นแก้เบื่อได้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้พอสมควรเลยเพราะว่าพลังแฝงที่เราเอามาเนี่ยเป็นพลังแฝงไดป้อมนะครับเพราะงั้นพลังแฝงไดป้อมเนี่ยก็สามารถทำให้เราแบบ เข้าไปนัวใน fight หรือว่าเข้าไปได้ในป้อมเขาได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับ ว่าจะโดนสถานะน้อยลงแล้วก็จะได้รับ damage จากป้อมน้อยลงด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่จากป้อมนะจากทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ในป้อมเราจะได้ damage น้อยลงนะครับ ก็คือเอ่อในส่วนของพลังแฝง Tower Blessing นะครับ พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตัวของคิวกอดจะเก่งประมาณหลังจาก เจ็ดถึงแปด นาที ถ้าเกมเราแบบไม่ได้ไล่ฆ่าอะไรรัวๆขนาดนั้นนะครับ ในช่วงต้นเกมก็หลังจาก แปด นาที แปด นาที เก้า นาที เจ็ด นาที แปด นาทีประมาณเนี้ยนะครับ ตัวมันก็เริ่มจะแข็งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาที่มีดาบคิ คิวกอดวันนี้ผมเล่นเป็นสายคินะครับ ดาบคิแล้วก็รูน Rampage เนาะ ต้นเกมยังอ่อนแอนะครับ วิ่งไปตีใครก็ตีเขาไม่ค่อยลดนะ ดูสภาพเนี้ย ตีใครเขาก็ไม่เจ็บนะฮะ กลับไปฟาร์มดีกว่าครับ ถ้าแบบนี้นะ ออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ คิวกอด เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี แน่นอน ตัวนี้มันสามารถล้าง ซี ซี ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ จากการเปิด ulti แต่ว่าถ้าคิดว่าเราอยากแบบโดน skill แล้วออกไวๆ ก็ออกไปเป็นในส่วนของรองเท้ากัน ซี ซี ก็ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะออกก็เป็นรองเท้าตีเร็ว หรือว่าเป็นรองเท้าลดลด damage กายภาพจะดีกว่านะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่มีอะไรทำเราฟาร์มฮะ แล้วก็ skill สองเวลากดเนี่ย นอกจากตีดูดเลือดจากคนแล้วเนี่ย มันยังสามารถดูดเลือดจากป้อมได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัวมันเนี่ย เขาเรียกว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์ แล้วก็เข้ากับพลังแฝงของ Tower Blessing มากขึ้น ก็คือยืนอยู่ในป้อมเนี่ย เราโดน damage ป้อมน้อยลงถูกแล้ว ถูกไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิด ulti เนี่ย เราก็จะได้รับ damage น้อยลงไปอีก เพราะเราเอาพลังแฝง Devil Awakening มานะครับ แล้วเราก็ยังสามารถกด skill สองเพื่อตีอีกฝ่าย แล้วก็ดูดเลือดเด้งขึ้นมาได้อีกนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยคล้ายๆกับจะเป็นอมตะอยู่ในป้อมเลยครับ ยืนตีป้อมเผลอๆเลือดเด้งเด้งกว่าเลือดลดด้วยนะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะหน้าด้านครับ คือวิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าป้อมอีกแล้วนะฮะ วิ่งเข้าไปตีในป้อม เข้าไปได้ป้อมเขาเก่งแหละนะครับ เก่งแหละ ฆ่าแล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับ เพราะพลังแฝงที่เอามาเนาะ ก็สายนี้เหมาะกับการเอามาไล่ฆ่าพวก mage ขาตายที่ ซี ซี หนักๆหนาๆ พวกอิลูเมียนะครับ พวกเอ่อจำพวกนาตาย่าจริงๆก็สู้นาตาย่าได้นะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ไปตีตรงๆ เดี๋ยวเขายัด ยัดเรยัดหน้ามันเนี่ยอาจจะตายได้นะฮะ อืม แล้วก็ที่ชนะสุดๆก็คือเตียวเซียนนะครับ เพราะเตียวเซียนจะเก่งกับพวกที่แบบตีมาหรือตันมาไม่โดนอ่ะ แต่ไอตัวนี้มันตีปกติ แล้วยิ่งตีมันยิ่งเร็วครับ ยิ่งตียิ่งเร็วครบห้า stack นี่เร็วสุดแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ป้อมได้แบบง่ายๆเลยเนาะ ถ้ารู้ตัวว่าเข้าไม่ได้ก็กลับไปฟาร์มนะครับ ไม่ต้องห้าวไม่ต้องอะไรเนาะ ฟาร์มไปก่อนเลยอัพสองนำนะสำหรับตัวนี้นะครับจะตั้งค่าตีใกล้หรือตั้งตรงกลาง เอช พี เอช พี สุดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมต้องบอกก่อนนะว่าหยิบมาเล่นเฉพาะตอนเฉพาะเจอตัวที่ผมบอกนะครับถ้าเราหยิบมาเจอแบบพวกด้วงหรือว่าหยิบมาเจอพวกที่ burst damage แรงๆแล้วเล่นต้นเกมเก่งๆเช่นพวกเอรันดอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับคิวกอดป่าจะเล่นยากมากๆนะครับคิวกอดมันแพ้พวกต้นเกมพวกเวทป่าครับเพราะงั้นเวลาหยิบมาเนี่ยก็พยายามมองว่าอีกฝ่ายเขาเลือกฮีโร่ late game มาฟาร์มหรือเปล่านะครับถ้าเลือกฮีโร่ late game มาฟาร์มเนี่ยสเกลกลางเกมเขาสู้เราได้หรือเปล่าถ้าสู้ไม่ได้เราก็หยิบมาเลยครับคิวกอดไหวอยู่ละ เนี่ยครับเซนิต late game จ๋าๆเลยเป็นตัว late game แบบจ๋าๆเลยนะครับหนึ่งในตัว late game เพราะงั้นเราก็เลยยืนตบสู้มันได้นะครับแล้วก็เพราะว่าเรามี item เยอะกว่ามันด้วยแหละนะครับรวยกว่ามันด้วยแหละก็เลยค่อนข้างที่จะสู้ง่ายนะครับ นี่ฮะดูครับดูครับตีป้อมอันนี้ก็ตีป้อมอยู่นะ คือแบบเลือดเด้งรัวมากนะครับเลือดเด้งรัวมากๆเลยแบบแทบจะไม่ลดอะนะครับพอฆ่าได้แล้วเลือดเด้งด้วย นะครับก็คือมันมันน่าเกลียดนั่นแหละ อย่างที่บอกมันชนะพวก ซี ซี หนาๆยีน่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ซี ซี หนามากๆนะครับก็คือ มี skill เอ่อ Half Moon Full Moon นะครับไว้คอยใบ้คอย stun นะครับคอยลำคอยกัน damage แต่คิวก่อนมันไม่ได้สนใจเลยครับมันเข้าไปเปิด ulti แล้วมันก็ยืนซอยยืนตีในป้อมเลยนะครับยิ่งยืนติดป้อมยิ่งง่ายนะครับมันจะได้ดูดเลือดเยอะขึ้น ส่วนใหญ่คนหลายคนไม่รู้ว่าไอ้ skill สองนี่มันตีตบป้อมแล้วเลือดมันเด้งด้วยนะนะครับก็เลยไปยืนติดป้อมพอยืนติดป้อมเสร็จปุ๊บพอมี creep มาทั้ง creep ทั้งป้อมอะครับยืนตีดูดเลือดไปยาวๆเลยฮะ ตอนแรกผมคิดว่าตีไม่ดูดเลือดป้อมนะดูไปดูมาอ้าวดูดนี่นานะครับดูจากเลือดที่เด้งเนี่ยนะครับชัดเจนมากครับว่ามันดูดจากป้อมด้วยก็คือ skill สองมันเนี่ยปกติการดูดเลือดจะดูดแค่สิ่งไม่มีชีวิตนะครับมันจะไม่ดูดกับป้อมมันจะดูดป้อมไม่ได้แต่คิวกอดนี่มันเป็นข้อแม้ครับกดถ้า damage โดนอีกฝ่ายมันจะดูดเลือดมาตามเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้ทำไปถูกไหมนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะแรงมากๆนะครับ ดูฮะแต่ว่าถ้าไม่มี ulti ก็เล่นอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของคิวกอดนะ เพราะไม่มี ulti เนี่ยจะได้ป้อมแล้วก็โดน stun มาเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงครับ damage ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากๆนะครับในช่วงเกมนำแบบนี้ด้วยนะครับ เราเอาเป็น rune Rampage มาด้วยแหละนะครับเน้นในส่วนของดวงนะครับดวงในการตบติดคิถ้าตบติดคิแล้วก็เป็น rune ของ Rampage ด้วยเนี่ยรับประกันความตายแน่นอนครับแล้วยิ่งตีเร็วด้วยเนี่ยโอกาสติดคิมันก็จะออกมาบ่อยขึ้นนะครับ เนี่ยดูมันไม่ค่อยกลัวใครอะนะครับมันไม่ค่อยกลัวใครแหละ ยืนได้ป้อมตีป้อมป้อมพังป้อมระเบิดหมดนะฮะ นี่ฮะโอ้สบายเหลือเกิน สบายเหลือเกินจังหวะได้ป้อมเข้าไปทุบเข้าไปตีเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะการเล่นคิวกอดนะครับ ก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปกดใน rank ที่มันสูงมากจนเกินไป แล้วก็แบบเจอฮีโร่แก้ทางเยอะนะครับ แต่ว่าถ้า rank สูงมากๆแล้วแบบเราเจอแบบฮีโร่ comp คล้ายๆแบบเนี้ยนะครับ ก็จะหยิบคิวกอดไปเล่นได้นะ เพราะมันเป็นตัวแก้ทางพวก stun หนาๆอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามเลือกฮีโร่ให้ตรงกับ comp แล้วกันนะครับ มันจะทำให้เราชนะง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นที่โซโล่แล้วก็กดเป็นทีมด้วยนะครับ แนะนำให้เปิด ulti เข้าไปได้ป้อม ถ้าเล่นสายเนี่ยนะครับ เราจะเขาเรียกว่าโดน damage น้อยลงมากๆ เพราะว่าจากทั้งพลังแฝง Tower Blessing แล้วก็จาก Devil Awakening นะครับ มันมันเพิ่มเยอะนะครับ มันเพิ่มไม่ได้เพิ่มก่อนนะ แต่เพิ่มความเสียหายที่เราได้รับลงน้อยลงนะครับ มันมันมันดีขึ้นแหละสำหรับผมผมมองว่ามันดีขึ้นนะครับ ออกเฮียวงะนะ ออกเฮียวงะ เพราะว่าเฮียวงะเนี่ยยิ่งตีทีมเขาโดนลด slow ใช่ไหมแล้วเราก็มีเลือดมีเกราะเพิ่มด้วยนะครับกับไอเทมชิ้นนี้ผมถือว่าเป็นไอเทมป้องกันที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคิวกอดที่สุดแหละนะครับ ไม่ว่าจะยืน offlane หรือว่ายืนในเลน เอ้ยไม่ว่ายืน offlane หรือยืนฟาร์มก็ตามนะครับ ออกเฮียวงะผมมองว่าคุ้มนะครับคิวกอดอาจจะไม่ต้องการเกาะเกิดนะครับ ถ้าถ้าเกมนำมากๆแล้วทีมเขาเอาไม่ลง แต่ถ้าเป็นเกมสูสีสูสีเนี่ยยังไงก็ต้องออกเกาะเกิดนะครับคิวกอดยืนเลนปกติถ้าเราแบบไม่คึกอะไรมากเราก็จะใส่เป็นเอ่อ Awake Spirit Dragon Claw นะครับ แต่ว่าถ้าคึกมากๆอยากแทงด้วยอยากตีเร็วด้วยนี่ก็ออกเป็น Golden Body ก็ได้นะครับ ก็จัดว่าถึกอยู่ฮะอ่าประมาณนี้นะฮะได้ป้อมเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ สายนี้ใครสนใจลองเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับตัวดูดเลือดน่าเกลียดฮะตัวดูดเลือดน่าเกลียดก็ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันฝากกดให้กันด้วยนะครับ ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live นะครับ Jayop นะจ๊ะนะครับชื่อเดียวกันกับ YouTube นั่นแหละนะครับก็ตามมาดูตามมาติดตามตามมาทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า